เครื่องม้วนผมจริงๆ ไวๆ ม้วนให้หน่อย
แล้วกูจะทำเป็นไหมเนี่ย
เป็น ผัวคนเมื่อวานยังทำเป็นเลย
ว่าแล้วมึงหายไปตั้ง 3 ชั่วโมง
อุ้ย หลุดปาก
ถึงว่ากูโทรไปไม่รับ
อ้าว ม้วนไวๆ เออ โอ๊ย มึงแค้นเรื่องเมื่อวานใช่ไหม
ก็มึงหายไปตั้ง 3 ชั่วโมง
จบเพ้อ เขาเชื่อกันหมดแล้วเนี่ย อ้าว เปิดเครื่องเลย
เครื่องม้วนผมเหรอ
เครื่องไฟมั้ง
ม้วนเลยไง
เออ มึงเลิกเล่นเถอะ กูเหนื่อยว่ะ คลิปนึงอะ
เออ
ม้วนเลย พอมันดังตีดตีดตีดค่อยเอาออก
หัวมึงก็ยังมาใช้กูอีกแล้วมึงอะ ยี่ห้ออะไรวะ ม้วนง่ายดีว่ะ
ก็ My Diary ไง
คนเมื่อวานเนี่ยม้วนสวยแบบนี้เปล่าวะ
อุ้ย สวยกว่านี้เยอะ
โอ้ ไม่น่ากลับมาหรอกมึงอะ
ทำไมอะ
กูเตรียมฉลองอยู่แล้ว
<laughs> ฉลองอะไรของมึงวะ
ฉลองกับน้องกบไง
แล้วพอเมียกลับมาเป็นไง
หงอยอะดิ
ทำหงอยทำไง หน้าไง <laughs> อะไรของมึงเนี่ย